บรรยากาศยามฝนตก มากิ๋นข้าวเหนียวหมูปิ้งตวยกั๋นเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง hugbanna แชนแนลเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็มาผ่อหมูปิ้งนะเจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งมุกกี้นะเจ้า ก็จะขายอยู่หน้าเซเว่นแม่ข้าวต้มหลวงนะเจ้า ตรงข้ามเลยเนาะ ขายตั้งแต่ 6 โมงเจ๊าเป๋นต้นไปนะเจ้า ไม้ละ 10 บาท ไม้จะตี๋นใหญ่แบบนี้เลยเจ้า โอ้ เนาะ เกือบเต้าหน้าแม่กิ๊ฟแล้วนะเจ้า นี่กิ๋นสองไม้อิ่มเลย เนื้อนุ่มฉ่ำหอมมากๆ เลยเจ้า แม่ค้าปิ้งปอปะตันนะเจ้า มาเจ้า ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเลย
ต้องกิ๋นคู่กับข้าวเหนียว